แต่สองสามเนี่ย
สวัสดีครับ ผมช่างวิชิต พี บี เอ็กซ์ จากคลิปที่แล้วนะครับที่สาธิตการเข้าสายเบอร์ภายใน
คือเบอร์ภายในมันเป็นสอง ใครโทรสองสามเก้าเก้าก็จะ
แบบ ดิจิตอลแบบอนาล็อก และการเข้าสาย
รูปแบบ
ซี โอ Line ส่วนคลิปนี้ผมจะพามาดูการเข้าสายที่ตัว terminal นะครับ
ใช่ครับทำได้ครับ ทำได้เบอร์เช่นเดิมแต่แต่แต่เวลาเข้าเนี่ย เอาชุดสองสามมาเข้าแทน แล้วก็มันก็สอง ก็ก็ยังเป็นเบอร์เป็นเบอร์เป็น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 สองสามเบอร์
การเข้าสาย ก็เรียงสายตามลูกสีนะครับ
ถ้าเป็นสองสามสองสี่ก็ไม่เข้าแล้วไงฮะ
ขาวฟ้าขาวส้มขาวเขียว ขาวน้ำตาล
ก็แต่ภายในมันก็เปลี่ยนไง คือจะเอาให้ตรงกันเนี้ยเนี่ย สมมติสมมติอย่าเป็นเบอร์ลูกค้าสมมติเบอร์ในห้องเนี่ย เบอร์ในห้องห้องโทรศัพท์มันเป็นสองสี่ เก้าเก้าใช่ไหมฮะ
ขาวฟ้าเข้าสายที่หมุดหนึ่ง
สองสี่เก้าเรียบร้อยของเบอร์ นะฮะแต่เอาเบอร์เบอร์ใครโทรเบอร์สองสามเก้าเก้ามาเข้าสองสามเก้าก็ได้ครับ เวลาโทรออกมันจะเป็นมันจะโทรเวลาโทรออกมันจะโทรสองสามครับ
ขาวส้มเข้าสายที่หมุดสอง
โทรเข้าโทรสองสามก็เข้ามา ถูกครับแต่เครื่องมันเป็นสองสี่เก้าเก้า ซึ่ง คือเครื่องคือเครื่องตัวเครื่อง
ขาวเขียวเข้าสายที่หมุดสาม
อ่าถูกมันก็โทรโทร อ่ะโทรเข้าโทร โทรได้ครับ
และขาวน้ำตาลเข้าสายที่หมุดสี่
คือถ้าคุณไม่อยากรู้เราก็คือไอ้ extension นั่นแหละเบอร์ ทำได้ ไม่สองสามเก้าเก้า คือสมมติ คือที่คือคุณยายทำเบอร์ทั้งหมด ใช่ไหมฮะแต่เวลาโทรเข้าเนี่ย
ส่วนแบบที่ตัว terminal นะครับ ถ้าเข้าสายแบบดิจิตอล
ใช่ครับแต่เครื่องเป็นสองสี่
หมุดหนึ่งจะเป็น extension หนึ่ง หมุดสองจะเป็น
extension เบอร์
port data ของ
แล้วแต่คุณจะ
extension หนึ่ง หมุดสามจะเป็น extension สอง หมุดสี่จะเป็น port data ของ extension สอง ถ้าเข้าสายแบบ อนาล็อก หมุดหนึ่งจะเป็น extension หนึ่ง หมุดสองจะเป็น extension สอง
คือโทรสองเก้าเก้าปุ๊บ
หมุดสามจะเป็น extension สาม หมุดสี่จะเป็น extension สี่
สองสามจะจับเป็นสองสาม
ถ้าเข้าสายแบบ ซี โอ line
ให้มาดัก
หมุดหนึ่งจะเป็น ซี โอ line หนึ่ง หมุดสองจะเป็น ซี โอ line สอง
คือเบอร์ภายในยังเบอร์เดิม
หมุดสามจะเป็นซี โอ line สาม หมุดสี่
โทรมาสองสามเก้าเก้าก็จะก็จะเข้าวิ่งเข้าเครื่องเบอร์เครื่องเบอร์เบอร์
จะไม่ได้ใช้งานนะครับ การเข้าสายที่ตัว terminal ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ